สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นขวัญและกำลังใจอันสำคัญสุดแก่ผู้บริจาคโลหิต วันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ภายหลังเกิดเหตุการณ์สึนามิพัดถล่ม 6 จังหวัดชายฝั่งอันดามัน เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เพื่อส่งเยี่ยมผู้มีจิตศรัทธา ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินับพันคนที่เดินทางมาบริจาคโลหิต อย่างความปลาบปลื้มและบังเกิดขวัญกำลังใจโดยทั่วกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมและให้กำลังใจผู้บริจาคโลหิต ภายในงานกาชาดสวนอัมพร ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี วันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน เปิดงานวันผู้บริจาคโลหิตโลก 2549 ณ สวนลุมพินี ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติจากองค์การอนามัยโลกให้เป็นประเทศเจ้าภาพจัดงาน วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2552 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นอาคารที่ทำการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในปัจจุบัน รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการภาคบริการโลหิตแห่งชาติในภูมิภาค 10 แห่ง ได้แก่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดลพบุรี จังหวัดชลบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา และจังหวัดภูเก็ต เพื่อขยายและเพิ่มศักยภาพงานบริการโลหิตอย่างครบวงจร ภายใต้มาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย รวมทั้งทรงมีพระราชดำริให้เปิดงานบริการโลหิตขึ้น ที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้สถานีกาชาดหัวหินสามารถให้บริการตามภารกิจของสภากาชาดไทยอย่างบูรณาการ เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณ และพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง และขอให้กุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ กระทำโดยที่จัดการให้มีการบริจาคโลหิตและได้มาบริจาคโลหิตนี้ช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จทุกประการ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโล่รางวัล แก่สถานศึกษาดีเด่นด้านการบริจาคโลหิต และโล่รางวัลประกวดสื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์บริจาคโลหิต ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต